สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Bell นะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ Teacher Bell จะพาเด็กๆ มาเขียนเรียนรู้เกี่ยวกับตัวพยัญชนะไทย ดอเด็กค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้เด็กๆ ไปฝึกพูด conversation กันก่อนนะคะ และ Teacher Bell มีเพลงเกี่ยวกับหน้าที่เด็กมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
Week thirteen and fourteen.
Sorry.
ขอโทษครับ
That's okay.
ไม่เป็นไรค่ะ
Sorry.
ขอโทษครับ
That's okay.
ไม่เป็นไรค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลาน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กๆ คะ Teacher Bell มีเกมทายพยัญชนะสนุกๆ มาฝากเด็กๆ ค่ะ พยัญชนะต่อไปนี้ตรงกับรูปภาพใด จับเวลาค่ะ หมดเวลา ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตรงกับรูปภาพ ควาย พยัญชนะที่เห็นก็คือ คอควาย ตรงกับรูปภาพควาย เด็กๆ เก่งมากค่ะ Clap your hand ให้ตัวเองหน่อย ข้อต่อไปพยัญชนะต่อไปนี้ตรงกับรูปภาพใด จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ พยัญชนะที่เห็นก็คือ จอจาน ตรงกับรูปภาพจาน เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ very good ต่อไปเรามาทบทวนพยัญชนะกอไก่ถึงทอผู้เฒ่ากันนะคะ กอไก่กอ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอควายคอ คอคนคอ คอคนคอ คอระฆังคอ คอระฆังคอ งองูงอ งองูงอ จอจานจอ จอจานจอ ฉอฉิ่งฉอ ฉอฉิ่งฉอ ชอช้างชอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ยอหญิงยอ ดอชฎาดอ ดอชฎาดอ ตอปะตักตอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ถอฐานถอ ทอนางมณโฑทอ ทอนางมณโฑทอ ทอผู้เฒ่าทอ ทอผู้เฒ่าทอ ต่อไปเรามารู้จักพยัญชนะไทยดอเด็กกันค่ะ เด็กคือคนที่มีอายุน้อยเหมือนกับเด็กๆเลยใช่ไหมคะ พยัญชนะที่ตรงกับภาพเด็กก็คือดอเด็ก ดอเด็กออกเสียงว่าดอ เด็กๆออกเสียงตาม Teacher Bell นะคะ ดอเด็กดอ อีกครั้งค่ะ ดอเด็กดอ ต่อไปเรามารู้จักวิธีการเขียนพยัญชนะไทยดอเด็กกันค่ะ เริ่มจากที่หัวนะคะ วงหัวกลมๆ ลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นตรงขึ้นไป ทำสะพานโค้ง และลากเส้นตรงลงมาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆ หยิบใบงาน หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเปิดมาที่พยัญชนะไทยดอเด็กค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเขียนตามรอยประและระบายสีรูปภาพกันนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเริ่มจากจุดที่จุดดำๆที่หัวเลยนะคะ เริ่มจากเขียนหัวกลมๆ เขียนหัวกลมๆ เสร็จแล้ว ลากเฉียงลงมาค่ะ แล้วเส้นตรงขึ้นไป แล้วสะพานโค้ง จากนั้นแล้วลงมาค่ะ เส้นตรงลงมาเรียบร้อยค่ะ ดอเด็ก เด็กๆคะ เด็กๆ เขียนตามรอยเส้นประให้ครบทุกตัวเลยนะคะ วาดหัวกลมๆ เฉียงลงมา เส้นตรงขึ้นไป โค้ง แล้วลากตรงลงมา วาดหัวกลมๆ เฉียงลงมา เส้นตรงขึ้นไป สะพานโค้งแล้วลากตรงลงมาค่ะ เมื่อเด็กๆทำการเขียนตามรอยประครบทุกตัวแล้ว เด็กๆระบายสีค่ะ ระบายสี รูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้การเขียนตามรอยเส้นประตัวพยัญชนะไทยตัวอะไรไปนะคะ ดอเด็กใช่ไหมเอ่ย ดอเด็กออกเสียงว่าดอ ดอเด็ก ดอ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยประและระบายสีรูปภาพให้สวยงาม จากนั้นส่งกลับมาให้ teacher ได้ดูกันบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย